พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าสัตย์ซื่อในชีวิตของเราทุกคนอาเมนไหมครับ บอกคนที่นั่งข้างๆเราดีไหมครับกระซิบบอกเขาก็ได้ครับพระเจ้าสัตย์ซื่อ ฮาเลลูยา ที่พระเจ้าสัตย์ซื่อนั้น เป็นพระลักษณะของพระเจ้า เป็นความเป็นจริงของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้สำแดงสิ่งเหล่านั้น แบบต้องแสดงให้เราเห็น แต่นั่นคือความเป็นพระเจ้า พระองค์ไม่ต้องพยายาม พระเจ้าก็สัตย์ซื่อ แต่เราทั้งหลายทุกคนต้องพยายามเลียนแบบพระเจ้า เราจะนมัสการพระเจ้าและถวายพระสิริแด่พระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยกัน ขอพระสิริทั้งสิ้นเป็นของพระเจ้า
พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการ
อีกสักครั้งครับ ขอพระสิริเป็นของพระองค์
พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรมข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระ
ข้าจะนมัสการพระองค์
ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ่งที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า
ครั้งครับ พระสิริ ทั้งสิ้นเป็นของพระเจ้า
พระสิริเป็นของพระ
ไม่ใช่เราพระเจ้าครับ ทั้งหมดเป็นของพระองค์ เพราะพระองค์สัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ข้าพระองค์จึงนมัสการพระองค์
ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญ ญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ่งที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบความชีวิตจากพระบาทพระเจ้าของข้า
สุดใจเราพี่น้องที่รักครับ ข้าจะนมัสการพระองค์
ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ่งที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบความชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า
ราชาและพระเจ้าของข้า ฮาเลลูยา
พระเจ้าของข้า
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ราชาแห่งดวงใจ
พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
เช้านี้ผมอยากให้พี่น้องตรวจสอบหัวใจของเราอีกสักครั้ง ว่าพระเจ้าได้นั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของเราหรือเปล่า และถ้าใช่ ขอพี่น้องทุกคนยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันแด่องค์จอมราชาของเราฮาเลลูยา เอเมน พระวจนะของพระเจ้าได้บอกว่าขอทรงโปรดสำแดงสง่าราศีของพระองค์แก่ข้าพระองค์เถิดพระองค์จึงตรัสตอบว่าเราจะให้ความดีของเราประจักษ์แจ้งต่อเจ้าและจะให้ประกาศพระนามของเราคือเยโฮวาให้ประจักษ์ต่อหน้าเจ้า เราประสงค์โปรดปรานผู้ใดเราก็จะโปรดปรานผู้นั้นและเราประสงค์จะเมตตาแก่ผู้ใดเราก็จะเมตตาแก่ผู้นั้นฮาเลลูยาพระเจ้าของเรา ให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระองค์
ทุกสิ่งที่หายใจ ก้มกราบนมัสการองค์พระเจ้า ผู้เที่ยงธรรม
ทะเล
ทะเล
และท้องฟ้า
และท้องฟ้า
ประกาศถึง
สำแด
ราชกิจของพระองค์
งถึงพระสิริพระองค์
ผู้ทรงครอบครอง
ผู้ครอบครอง
องค์จอมราชัน
องค์จอมราชันเกรียงไกร สมควรรับการสรรเสริญ พระนามพระองค์อยู่เหนือที่บนฟากฟ้า เราจะขอเทิดทูนพระองค์ อยู่เหนือบรรดาราชา ทรงเป็นองค์ผู้ชอบธรรมองค์สันติราช เราน้อมกายใจของเรา เรามอบทุกสิ่งถ วายพระนามพระองค์ได้รับการสรรเสริ
สักครั้งนะครับ
ญ
ทุกสิ่งที่หายใจก้มกราบนมัสการพระเจ้า ฮาเลลูยา
ทุกสิ่งที่หายใจ ก้มกราบนมัสการองค์พระเจ้า ผู้เที่ยงธรรม
ทะเลและท้องฟ้า
ทะเล และท้องฟ้าสำแดงถึงพระสิริพระองค์ ผู้ครอบครอง
องค์จอมราชัน
องค์ทรงราชาเกรียงไกร
สมควรรับคำสรรเสริญ
สมควรรับการสรร
ฮาเลลูยา
พระนามพระองค์อยู่เหนือที่บนฟากฟ้า เราจะขอเทิดทูนพระองค์ อยู่เหนือบรรดาราชา ทรงเป็นองค์ผู้ชอบธรรมองค์สันติราช เราน้อมกายใจของเรา เรามอบทุกสิ่งถวายพระนามพระองค์ได้รับการสรรเสริญ
องค์จอมราชา เราขอเชิดชูพระองค์
เราจะขอเทิดทูนพระองค์ อยู่เหนือบรรดาราชา
ฮาเลลูยา
ทรงเป็นองค์ผู้ชอบธรรมองค์สันติราช เราน้อมกายใจของเรา เรามอบทุกสิ่งถวายพระนามพระองค์ได้รับการสรรเสริญ
ฮาเลลูยาวันนี้พระเจ้าได้รับการสรรเสริญจากชีวิตของเราสาธุการพระนามพระเจ้าด้วยกันนะครับ สาธุการพระนามพระเจ้าด้วยสุดเสียงและสุดกำลังของเรา พร้อมไหมครับ นมัสการพระเจ้าด้วยกัน
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า
อีกสักครั้งครับยังไม่ค่อยจะได้ยินเลยสาธุการ
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า
เพราะพระองค์ทรงให้และพระองค์ทรงรับคืนไป
ทรงให้และทรงรับไป
ใช่แล้วพระเจ้า
ทรงให้และทรงรับไป แต่ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญ
ทรงให้และทรงรับไป
ทรงให้และทรงรับไป
เป็นสิทธิอำนาจของพระเจ้า
และทรงรับไป
ที่จะทรงให้หรือ พระองค์จะทรงรับคืนไป เราจะสรรเสริญพระเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป และฉันขอตัดสินใจ
ตัดสินใจจะสาธุการพระนามพระองค์
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของ
สุดใจของเราพี่น้องที่รักครับสุดเสียงของเราสาธุการ
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
ฮาเลลูยา พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่และสูงสุดฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา เอเมน ขอเชิญพี่น้องที่จะนั่งลงนะครับ แต่ยังอยากให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจของเราเหมือนเมื่อสักครู่นี้ เพื่อจะมอบทุกสิ่งที่เรามีถวายแด่พระเจ้า เพื่อจะบอกกับพระเจ้าว่า ชีวิตของเรา มันเป็นของพระองค์ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ข้าพระองค์ได้ลืมตาดูโลก พระหัตถ์ของพระเจ้าก็อุ้มชูข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นที่อยู่ในครรภ์มารดาพระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยความรักของพระองค์ แล้วข้าพระองค์ทั้งหลาย จะเอาสิ่งใดตอบแทนพระเจ้า ในเมื่อทุกๆสิ่งเป็นของพระเจ้าฮาเลลูยา เมื่อข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน ความช่วยเหลือของข้าพระองค์มาจากพระเจ้า
เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือ มาจากที่ใด ความช่วยเหลือมาจากพระเจ้า แห่งความหวัง ที่ไม่เคยสิ้นไป และใน ทุกคืนวันข้ามั่นใจ อยู่ในพระทัย ไม่ ว่า ต้องเจออะไร จะขอ ไว้วางใจ ว่ามีพระองค์ ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทและนิทรา จะลี้ภัยในทุกเวลา ร พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงนำข้าเดินอย่างมั่นคง
อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ มองไปที่พระหัตถ์ของพระเจ้า
เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือ มาจากที่ใด
มาจากใคร มาจากพระเจ้าของเรา
ความช่วยเหลือมาจากพระเจ้า แห่งความหวัง ที่ไม่เคยสิ้นไป
และในทุกทุกคืนวัน
และใน ทุกคืนวันข้ามั่นใจ อยู่ในพระทัย ไม่ว่าต้องเจออะไร
จะขอไว้วางใจในพระองค์ ไว้วางใจด้วยทั้งหมดใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ว่ามีพระองค์ ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทและนิทรา จะลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงนำข้าเดินอย่างมั่นคง
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ได้รับการดูแลที่มาจากพระเจ้า ไม่ให้เท้าของข้าพระองค์นั้นพลาดไปแม้ข้าพระองค์จะทำผิด หรือข้าพระองค์จะพลั้งทำบาปไปพระบิดาเจ้าครับ ในวันนี้ชนชาติของพระองค์เราจะยืนขึ้นบอกกับพระเจ้าอีกสักครั้งครับ ขอพระองค์ทรงเฝ้าดูแล และในทุกคืนวัน
และ ใน ทุกคืนวันข้ามั่นใจ อยู่ในพระทัย ไม่ว่าต้องเจออะไร จะขอ ไว้ วางใจ ว่ามีพระองค์ ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทและนิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังที่คุ้มภัย จะไม่ให้เท้าคลาดพลาดไป พระเจ้าของข้า
สุดท้ายด้วยกันครับสุดกำลังของเราทรงเฝ้าดูแลเราอยู่
ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทแม้นิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงนำข้าเดินอย่างมั่นคง
ถ้าหากในเช้าวันนี้พี่น้องท่านใด ที่ยังคงไม่มั่นใจว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราหรือเปล่า ให้บทเพลงนี้คำสรรเสริญนี้เป็นเหมือนเครื่องยืนยัน ว่าพระเจ้าจะทำให้เท้าของเรานั้นมั่นคงในเส้นทางของพระเจ้า ฮาเลลูยา
พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าทรงเฝ้าดูแลเราเสมอ พระคัมภีร์ได้บอกในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบอกว่าพระเจ้าไม่เคยหลับสนิทหรือนิทรา พระองค์ทรงเฝ้าเราทั้งกลางวันกลางคืน ในหลายครั้งที่เราเจอกับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราบางครั้งเรารู้สึกว่าเรารับกับมันยาก แต่พระคัมภีร์ก็บอกเราบอกว่าพระองค์ทรงดูแลเราเสมอ ทุกคืนทุกวันเรามั่นใจในพระเจ้ายิ่งนับวันเรายิ่งเดินไปกับพระเจ้ามากขึ้นบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ดังใจเรา แต่เราเชื่อมั่นว่าพระเจ้ามีสิ่งที่ยอดเยี่ยมเสมอ เพราะพระเจ้าที่เราเชื่อและไว้วางใจนั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงไม่หลับสนิทหรือนิทรา เป็นผู้ทรงเฝ้ามองเรา ทรงเฝ้าดูแล ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทหรือนิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า อารักขา อีกครั้งครับทรงเฝ้าดูแลทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่รับสนิทหรือนิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ข้าแต่พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอารักขาข้าหลายเสมอ โปรดอย่าให้ข้าหลายรู้สึกว่าข้าหลายโดดเดี่ยวพระเจ้าข้าให้ข้าหลายมีความมั่นใจว่าข้าหลายเดินแต่ละวันแต่ละก้าวนั้นพระองค์ทรงประทับอยู่ด้วยเสมอ ขอความไว้วางใจนี้อยู่ในหัตถ์ของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน